สวัสดีค่ะ วันนี้มาพูดเรื่องศาสนา วิญญาณ และนรก สวรรค์ บุญ กรรม มิติต่างๆ ค่ะ และทุกสิ่งที่พูดมามีอยู่จริงค่ะ ศาสนาความแตกต่าง ไม่มีถูกและไม่มีผิดค่ะ ว่าเราจะเชื่อในศาสนาไหนจะยึดในศาสนาไหนเป็นที่ตั้ง แต่ต้องอยู่ในหลักที่ดีงามและอยู่ในจิตที่บริสุทธิ์จริงๆนะคะ ตัวคุณเป็นผู้ตัดสินและเป็นผู้เลือกว่าคุณจะเชื่อและจะทำสิ่งไหน และทำสิ่งนั้นจะเป็นผลกระทบต่อคนรอบข้างมากแค่ไหน และแน่นอนมิติแต่ละมิติมีจริง ปาฏิหาริย์และทุกสิ่งทุกอย่างกาลเวลา ทุกสิ่งจะเป็นตัวกำหนดว่ามันจะมีจริงไหม แน่นอนว่าพระพุทธเจ้ามีจริง พระเจ้าก็มีจริง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มีจริง วิญญาณและผี นรกทุกอย่างมีจริง ตัวเราก็ยังคงมีจริง นั่นก็คือมนุษย์ ทำไมถึงมีคน ทำไมถึงเป็นคน ทำไมถึงมีสัตว์ และทำไมถึงมีต้นไม้และทุกสรรพสิ่ง และทำไมมันถึงมี เพราะมันมี มันก็เลยจริง แล้วคิดว่าคุณมาจากไหน มาจากทุกสรรพสิ่ง เพราะมันต้องเกิดและมันต้องดับ มันวนเวียนเป็นวัฏจักร และแน่นอน ทั้งผีทั้งวิญญาณมันก็ต้องมีคนที่เห็นและคนที่ไม่สามารถเห็นได้ นั่นก็คือพลังงาน ทุกคนมีพลังงาน ตัวคุณก็มีพลังงาน ผักและสิ่งต่างๆบนโลกใบนี้คือพลังงาน คือสสารที่อาจจะจับต้องไม่ได้และจับต้องได้ เหมือนตอนที่เราอยู่ในยุคสมัยดึกดำบรรพ์หรือย้อนกลับไปในอดีตที่เราไม่มีรถ ไม่มีเครื่องบิน และไม่มีไฟฟ้าใช้ ทุกสิ่งทุกอย่างกลับไปที่ศูนย์ แน่นอนว่าในระหว่างตอนนั้นเราจะไม่สามารถเชื่อได้เลยว่าณปัจจุบันนี้มันจะมีสิ่งสิ่งนี้จริงๆไหม ซึ่งแน่นอนว่าณตอนนั้นบางคนที่คิดในทางทฤษฎีใหม่ ถ้าเขาทำประสบความสำเร็จ คนที่ไม่เคยคิดจะเชื่อ เขาก็แค่จะเดินตามมา แต่เขาไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนัก และเขาก็จะลืมเลือนว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้ แต่บางคนก็เชื่อว่ามันมีและมันเป็น และแน่นอนว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีและมันเป็นจริงๆ และณปัจจุบันนี้ถ้าเรายืนอยู่ตรงนี้ ซึ่งมันมีโทรศัพท์มีเครื่องมือที่ใช้ แต่ถ้าไปในอนาคตอีก ถ้าสมมติมันมีอุปกรณ์ที่เทคโนโลยีและล้ำสมัยมากกว่านี้ คนในจุดจุดนั้นเขาก็จะไม่สามารถคิดได้เลยว่ามันจะ แบบเคยมีแบบนี้อะไรอย่างนี้ด้วย และแน่นอนนะปัจจุบันนี้เราก็จะไม่คิดเลยว่าไม่สามารถมีได้ ไม่สามารถเป็นได้ เหมือนคนที่คิดค้นที่อยากจะมีเครื่องบินบินบนฟ้าหรืออะไรพวกเนี้ย แต่ก่อนก็ไม่เคยมีและไม่มีใครเชื่อ แต่ถ้ามันมีใครสักคนหนึ่งที่ทำและประสบความสำเร็จ มันก็จะกลายเป็นจริงขึ้นมา อย่างเช่นดร.ไอน์สไตน์ที่เขาคิดคำนวณเลขและฉลาดแน่นอนว่าเขาศึกษาเรื่องนั้นอย่างถี่ถ้วนและพร้อม และเมื่อตะกอนเขาตกตะกอนได้และมันเกิดผลลัพธ์เรื่องแรงโน้มถ่วงหรือเวลาอะไรสักอย่างเมื่อจังหวะและโชคชะตาได้บังเอิญและมาอยู่ตรงกับที่เขากำลังปิ๊งไอเดียหรืออะไรสักอย่างได้ เขาก็จะค้นพบความเป็นจริง และเขาก็จะหาสิ่งที่เป็นไปได้ให้มันเป็นไปได้ และอีกอย่างหนึ่งนรกสวรรค์บุญกรรมมีจริงแน่นอน เพราะตัวเรายังมีตัวคุณยังมีสิ่งต่างๆก็จะมีเช่นกัน แค่เรายังพิสูจน์มันไม่ได้ เพราะมันยังไม่ถึงเวลา กาลเวลาจะเป็นตัวพิสูจน์ว่ามันจะมีจริงไหม และแน่นอนการทดลองทางวิทยาศาสตร์จะต้องคิดและไตร่ตรองให้ดีว่าคุณจะก้าวเข้าไปในเส้นทางนั้นได้อย่างถูกวิธีหรือเปล่าด้วย เพราะคุณที่จะก้าวเข้าไปในทางนั้น คุณต้องศึกษาเรื่องพวกนี้อย่างจริงๆจังๆด้วยเช่นกัน เพราะถ้าคุณไม่ศึกษาทางที่คุณจะเดินไปก็คือทางที่อันตรายและมืดมนและไม่ใช่กับตัวคุณ แต่กับคนทุกคนบนโลกและจักรวาลนี้ด้วย ต่อไปเป็นเรื่องศาสนาและพระเจ้าที่พากันพูดถึงแน่นอนว่ามีและพระเจ้าก็มีจริง สิ่งที่พระเจ้าพูดและให้คำสั่งสอนนั้นก็เป็นสิ่งที่ถูก และพระพุทธเจ้าก็เป็นสิ่งที่ถูก ไม่มีสิ่งที่ถูกหรือผิด แต่พระพุทธเจ้าคือการตรัสรู้ และหลุดพ้น ส่วนพระเจ้ายังไม่ถึงกับหลุดพ้น แต่ก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจได้ และสามารถเผยแพร่ในสิ่งที่ท่านเป็น ให้เรารักพระเจ้าก็เหมือนกับการรักตัวเราเอง ให้รักเพื่อนบ้านก็เหมือนกับการรักพระเจ้าและเหมือนกับการรักตัวเอง เรารักตัวเองมากแค่ไหน เราอยากให้กับตัวเองแค่ไหน เราก็จงให้กับผู้อื่นเหมือนกัน ซึ่งมันจะคล้ายๆกันในการสั่งสอน มันไม่ได้แตกต่างกันมาก ถ้าเปรียบเทียบและเอามาบรรทัดฐาน เอามารวมๆกัน มันก็จะคล้ายๆกัน แต่พระเจ้าจะไม่หลุดพ้น ท่านยังคงเป็นห่วงเป็นใย ส่วนพระพุทธเจ้าท่านหลุดพ้น ท่านตัดกิเลสและความโลภได้อย่างตรงไปตรงมาและซื่อสัตย์ ซึ่งท่านก็ยังเป็นห่วงหรืออะไรอย่างนี้อยู่ แต่ท่านต้องการที่จะไม่ยึด และปล่อยวาง แต่ท่านก็ยังรักทุกผู้ทุกคน รักทุกสิ่งทุกอย่าง ท่านจึงส่ง ก็ไม่ถึงกับส่งหรอกนะ แต่มันก็ยังมีคนที่ทำหน้าที่หรือสิ่งอื่นๆที่ทำหน้าที่คอยช่วยเหลือ เหมือนกับพระเจ้าพระเยซูหรือพระคริสต์หรือสิ่งต่างๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดงเทวดา สิ่งมหัศจรรย์ต่างๆที่ยังคอยช่วยและเกื้อหนุน และสิ่งต่างๆที่ทำให้เรามีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจแข็งแกร่ง สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือจิตใจและสติปัญญาของเราการคิดพิจารณาสิ่งที่เราจะทำว่าสิ่งนั้นควรที่จะทำควรที่จะเป็นหรือเปล่าด้วยค่ะ และแน่นอนความจริงอยู่ในความไม่จริงเสมอ มันจะมีด้านที่จริงและไม่จริง ด้านดีและไม่ดีเสมออยู่ในนั้น ว่าและทุกคนจะสามารถทำให้ตัวคุณเองอยู่ในระดับที่เป็นกลางได้แค่ไหน คุณจะเอียงไปทางด้านไหน แค่นั้นเอง ตัวคุณเป็นผู้ กำหนดตัวคุณเองค่ะ และแน่นอนระดับชั้นของในแต่ละภพภูมิ ในแต่ละมิติ ซึ่งมันแตกต่างกันเหมือนกับตัวเราที่เป็นคน คนจน คนรวย หรือต้นไม้ที่สูง ต้นไม้ที่ต่ำ หญ้า ดอกมง ดอกไม้ ถ้าไม่มีสิ่งนี้ ไม่มีสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มันก็จะไม่สมบูรณ์ และแน่นอนที่มันมีสิ่งนี้ มันคือความสนุกอย่างหนึ่ง เหมือนกับคุณที่ไม่เหมือนใคร เหมือนกับตัวฉันที่ไม่เหมือนใครเหมือนกันนะคะ โอเคนะคะ เอาแบบว่าตลกขำๆ ใครฟังยังไงก็ แล้วแต่จะคิดนะคะ บ๊ายบาย